4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เลขไมล์หลักหมื่นค่ะพี่ๆตัว X Series เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลนะคะตัวรถเป็นปี 2022 ค่ะพี่ๆชุดแต่งเดิมโรงงานไมล์ 48,000 กว่าโลนะคะราคา 729,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยรุ่นนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 13,000 ต่อเดือนเท่านั้น ออปชั่นด้านในมาครบจัดเต็มตัวรถเป็นรถมือเดียวสภาพนางฟ้าค่ะพี่ๆใดที่สนใจหาไว้ใช้งานรายละเอียดเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถ อย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือ2เนี่ยสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้จัดกระบะตัวรอนะคะ ชุดแต่ง X Series เครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์ดีเซลมาให้ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วคันนี้รถปี 2022 ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 X Series ค่ะ ชุดแต่งเดิมโรงงานค่ะพี่ๆเลขไมล์ 48,000 กิโลเท่านั้นเหลี่ยมสันโค้งบอดี้ตัวรถมาเดิมทุกจุดรถสภาพนางฟ้ามากๆ และได้ปี 22 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานนะคะ ทุกอย่างมาเดิมหมด roll bar ติดตั้งมาแม็กเฉพาะรุ่นของเขา ไฟท้ายเดิมค่ะเหลี่ยมสันคมด้านข้างของตัวรถไม่มีร่องรอยนะ ท้ายหล่อๆแบบนี้เลยพี่ๆฝากระโปรงคาดท้ายมาแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับแบตโลโก้ทุกอย่างและโลโก้ X Series ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกล้องถอยหลังเดิมโรงงานค่ะพี่ๆตัวรถไม่มีร่องรอยเลยสภาพนางฟ้ากริบๆเลย มือเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่หารถบ้านเนาะมือเดียวสภาพเดิมๆกริบๆแบบนี้ ไม่ควรพลาดไมล์แค่ 48,000 โล คันนี้บอกเลยว่า ซื้อไปคุ้มจบใช้งานได้ยาวๆค่ะพี่ๆรถปี 22 ด้วย 729,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทต่อเดือน แบบไม่ใช้เงินเลยนะพี่ๆ เรามีบริการตรวจรถให้มากกว่า 274 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมและบอดี้เดิมสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานอยู่ ให้รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูคันนี้กันนะ หนูมีบริการตรวจรถให้นะคะ แล้วก็ส่งรถสไลด์ให้เนาะถ้าเกิดอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะพี่ๆทักมาสอบถามกันได้ แล้วก็ในส่วนของการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์หนูมีวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าฝากเซ็นต่างจังหวัดได้ด้วยนะ หรือถ้าลูกค้าอยากเข้ามาลองขับมาลอง test drive เข้ามาที่บริษัทได้เลย โทรมาได้ที่ 091-882-0616 หรือว่าจะเป็นช่องทาง Line aun19z ติดต่อสอบถามได้ สามารถติดต่อมาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ มาดูหน้าหล่อๆ คันนี้กันบ้างนะคะไฟตัดหมอก ไฟคู่หน้า ไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน มีไฟ daytime มาให้ สติกเกอร์นะคะ ฝาคาดกระโปรงเนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นของเดิมจากศูนย์เลยชุดแต่งเขานะคะ โลโก้สีแดงอีซูนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะจะเป็นสีแดง piano black นะคะ แดงเลือดนก แล้วก็สีดำ piano black นะสองชั้นสวยๆ แบบนี้นะคะ สเกิร์ตบอดี้ชุดแต่งเดิมหมดป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะพี่ๆนะเหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างค่ะแนบๆชิดๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะคันนี้สวยมาก กระจก part เดิมรอบคันค่ะพี่ๆตัวยางเนี่ยนะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะพี่ๆนะถึงยางจะเป็นยางพร้อมรถแต่ถ้ายางแตกลายงาสึกหรอเสื่อมสภาพแบบนี้หนูเปลี่ยนยางใหม่ให้อยู่แล้ว4เส้นยางเก่าเนี่ยเป็นยางบิดโตนนะคะแต่ว่ายางแตกและยางหลอยางสึกนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นแม็กเดิมอันรอยนะคะนี่เป็นแม็กเฉพาะรุ่นของเขาพร้อมโลโก้อีซูสีแดงแบบนี้อันนี้คือชุดแต่งพิเศษนะแล้วก็ได้ในส่วนของดิสเบรกมาให้แล้วคู่หน้าราคาดีค่ะพี่ๆคันนี้ราคา 729,000 และเลขไมล์แค่ 48,000 กิโลและได้รถมือเดียวรถบ้านนะคะสภาพนางฟ้าแบบนี้ไปใช้งานในราคานี้หนูบอกเลยว่าปี 22 นี่คุ้มนะเป็นชุดแต่งตัว X Series ด้วยพี่ๆกระจก part เดิมรอบคัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวและเรียบร้อยนะคะ แก้มข้างนะเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถนี่เดิมหมดมือเปิดเป็นสีดำกับตัวรถเลยนะคะและเป็น Smart Entry Keyless ทั้งสองฝั่ง เบ้ากันรอยติดตั้งมาให้แล้วนะคะแต่อันนี้ก็เป็นของจากศูนย์เขานั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่โครเมียมแท้นะพี่ๆมันเป็นแค่ของแต่งมันก็เลยมีร่องรอยสนิมเป็นเรื่องปกติธรรมดาเวลาฝนตกโดนน้ำอย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาได้ปกติเลยนอกจากจะเป็นโครเมียมแท้ที่มากับตัวรถนะถึงจะไม่ขึ้นนะคะคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วค่ะเรียบร้อยนะนี่นะคะฝาครอบพวกนี้นะพี่ๆเป็นของแต่งทั้งหมดเลยนะมันเป็นของแต่งนะคะแต่ว่าตัวรถเนี่ยเดิมๆสวยๆเลยไม่มีร่องรอยเลย ภายในนะคะเขาจะได้คุมโทนสีดำตัดด้ายแดงมาแบบนี้ทั้งตัวเบาะทั้งคู่หน้านะคะคอนโซลก็จะเป็นในส่วนของ piano black สีดำพร้อมกับโลโก้ X Series ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายมาสีแดงนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเย็บด้ายตกแต่งมาเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะคะก็คือชุดแต่งเดิมของรถนั่นเองนะคะ พรม diamond cut นะคะติดมาให้แล้วเป็นแดงกับดำนะเข้ากับภายในตัวรถเลยนะคะ ด้านข้างแผงประตูก็จะเดินด้ายมาเป็นสีแดงแบบนี้นะคะกระจกเนี่ยฝั่งเนี้ย manual ออโต้1บานด้านผู้ขับกระจก part เดิมโรงงานติดแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถเนี่ยมาเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยค่ะพี่ๆสวยค่ะคันนี้ มือเดียวสภาพนางฟ้าเลยเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะผิวพรรณเหลี่ยมสันเดิมหมดไม่มีร่องรอยค่ะนี่เครื่อง 1.9 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้นะคะช่องเก็บของช่องวางของวางแก้วน้ำที่พักแขนพักศอกมีมาให้เดินด้ายมาสีแดงหนังคุณภาพนะคะแล้วก็เก็บสัมภาระได้ด้านในด้วยนะคะ สวยพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆเหลี่ยมหัวน็อตบอดี้ตัวรถเนี่ยพี่ดูเลย เดิมนะคะมา QC ทุกจุดเดิมไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะ ผิวพรรณสีสันมาเดิมหมดนะ คันนี้บอกเลยว่ามือเดียวนะคะ ภายในนะคะพรม diamond cut ก็ติดตั้งมาให้รอบคันเนาะ อันนี้ลูกค้าเก่านะจะขอออกมาจากศูนย์เลยนะคะเบาะด้านหลังสภาพตึงๆ เดินด้ายมาสีแดงมีที่พักศอกพักแขนตรงกลางให้แน่นอน เบาะคุณภาพดีค่ะ เป็นหนังแบบของโรงงานเลยนะ และเย็บด้ายมาสีแดง ในส่วนของด้านหลังก็จะได้ในส่วนของจุดชาร์จ 1 จุด แล้วก็แอร์ตอนหลังมีมาให้เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตนะ ซุ้มเสาปีนะ ประตูไม่มีแงะไม่มีเปลี่ยนค่ะพี่ๆไม่เปลี่ยนมาแน่นอน สภาพสวยเดิมนะคะ ล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเส้นข้างมาสวยๆเดิมๆแบบนี้ การันตีให้เลยว่าโครงสร้างเนี่ยมาเดิมทุกจุดนะ แล้วก็ roll bar นะคะตัวนี้ก็ชุดแต่งของเขาติดตั้งมาจากศูนย์ไม่มีถอดนะคะ ไม่เคยถอด แม็กด้านหลังก็ได้ชุดดรัมเบรกมานะคะ แล้วก็เป็นแม็กเดิมโรงงาน ยางไม่ต้องห่วงจ้า เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะ นี่ ท้ายนะคะมาดู ไฟท้ายเดิมโรงงาน ชุดแต่งสเกิร์ตบอดี้กันชนไม่มีร่องรอย กล้องถอยหลังเดิม แบตโลโก้ X Series ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ กล้องมือเปิดเป็นสีดำ piano black นะคะ นี่แม็ก liner ด้านใน ไม่มีร่องรอยกินเนื้อนะคะ ไม่มีร่องรอยแบบแตกรั่วซึมนะ เหลือแค่ทำความสะอาดขัดข้างหลังล้างแค่นั้น หัวน็อตนะคะกริบกริบเดิมๆ ไม่มีร่องรอยสนิมนะ ตามการใช้งานค่ะพี่ๆ แต่ว่าตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกาแน่นอน หัวน็อตฝาท้ายนะคะกริบกริบเลย ตัวล็อกกลอนประตูทุกอย่างอยู่ครบนะ ไม่มีร่องรอย อันนี้รีวิวตามให้เห็นตามจริงนะคะ แรงต้นดีนะคะ แรงปลายดี แรงต้นอาจจะไม่สู้ในส่วนของเครื่อง 2.4 เรื่องเครื่อง 3,000 นะ แต่ว่าแรงปลายดีนะคะ เป็นรุ่นที่เขานิยมฮิตนิยมใช้กันพี่ๆ ขับเที่ยวต่างจังหวัดขับกลับบ้านนะคะ ขับในกรุงเทพสะดวกสบายรุ่นนี้บอกเลยว่า ช่วงหนึ่งเป็นรุ่นที่คนฮิตคนนิยมกันมาก ถ้าแถวโซนแบบว่าอีสานบ้านเราเนี่ยค่ะเขาชอบรุ่นนี้กันมากๆเลยนะ เพราะว่ามันลุยได้ทุกสถานการณ์ มันใช้งานได้จริง ขับกับบงกลับบ้าน และตัวรถเนี่ยชุดแต่งเขาสวย มาเดิมคันนี้ก็ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 ถึง 13,000 บาทเท่านั้นแหละพี่ๆนะคะ และไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยราคาหายไปจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน และได้รถสวยสภาพนางฟ้าปี 22 เลขไมล์ 48,000 กิโลเนี่ยนะคะ สุดคุ้มนะคะ พี่ๆรีบทักมาได้เลยนะคะ ช่องทางด้านล่างติดต่อมาได้เลยทั้งเบอร์และไลน์นะคะ น้องอันอันยินดีให้บริการมากๆเลย ซื้อรถกับใครก็ได้พี่ๆแต่ถ้าซื้อกับหนูหนูบอกเลยว่าหนูบริการเต็มที่นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ทุกระดับประทับใจนะคะ คุณพี่ขาถ้าใครอยากรู้จักน้องอันอันให้พี่ทักเข้ามาวิดีโอคอลมาดูหน้าหนูมาดูรถเลยก็ได้นะคะ นี่เห็นหน้าค่าตากันแล้วจะได้ไว้ใจกันนะคะพี่ๆเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะมาเดิมหมดเลยนี่มอกเดิมโรงงานสวยๆ ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอกเลยว่ากริบนะหลังโครงหลังคาด้านบนเนี่ยนะคะไม่มีร่องรอยสกปรกเลยนะคะ และมาเป็นสีเทาดำนะ เดี๋ยวพาดูออปชันนะคะของตัวด้านในนะคะ หัวน็อตกิ๊บกิ๊บเดิมๆค่ะพี่ๆนี่ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะจริงนะมา QC ทุกจุดเดิมโรงงานนะคะ กระจกออโต้1บาน manual 3บานนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะ ตัวของกระจกไฟฟ้า สวยค่ะ เส้นสายเหลี่ยมลายประตูเขา สีดำเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างยอดนิยมนะคะในรถทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อนะทุกๆรุ่นนะคะดำขาวนะ จะยอดนิยมมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น push start นะพี่ๆนะนี่นะคะ ทุกอย่างสตาร์ทปกติหมดนะคะ จอเขาจะเป็นจอแบบดิจิตอลแบบนี้ค่ะพี่ๆสั่งการด้วยเสียงได้เนี่ยสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะนี่แล้วก็รับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงโลโก้อีซูซุสีแดง ปรับเซตม่านหน้าจอได้ทุกอย่างนี่เดี๋ยวลดเสียงเพลงก่อนนี่มันจะมีเสียงดังให้แบบนี้นะคะ เลขไมล์พี่ดูเลยนะ 48,975 กิโลเมตรรถปี 22 วิ่งตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้เข้าปี 69 แล้วนะคะ สวยงามน่าใช้งานพวงมาลัยบางๆ เดิมๆ multifunction นะคะ หนังเดิมจากโรงงานตรงนี้เป็น piano black ไม่มีร่องรอยแตกร่อนนะคะ สภาพสวยกริบนะ เดิมค่ะพี่ๆคอนโซลคู่หน้ามีแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จอกลางเรามาดูนะคะ การระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้แบบนี้เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ ขึ้นเซ็นเซอร์ให้นะการระยะถอยจอดให้ หน้าจอรองรับในส่วนของ Bluetooth USB Android Auto นะคะ AUX วิทยุ FM AM CD DVD นะคะ เล่นได้หมดเลย กดสัมผัสตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงเนี่ยกดได้หมดนะพี่ๆนะ กดได้กดได้นะคะ แล้วก็หรือจะจิ้มตรงหน้าจอก็ได้นะคะนี่ มันเชื่อมต่อได้หมดนะ confirm ว่าได้รถสวยสภาพนางฟ้าไปใช้งาน volume เสียงเพลงเนี่ยพี่กดได้เลยนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่จะเลื่อนแบบนี้เลยก็ได้
นี้สามารถฟ้องดำเนินคดีได้ไหมครับ
เห็นไหม
มีคนมาด้อยค่า
นี่
มาดูถูกว่าเรียนน้อย
นะคะ นี่
โง่
เห็นไหม
และคำหยาบคายอื่นๆครับ
เสียงดังจริงนะคะ
มาพูดเสียหายหายครับ
นี่เรากดได้เรากดได้หน้าจอเรากดได้หรือว่า
บุคคลอื่นที่มาว่าผมแบบนี้
เรากดได้หมดนะคะ control ได้ในส่วนของหน้าจอกลางเลย หรือว่าจะในพวงมาลัยเลย นี่นะคะ สวยงามค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา นี่ 1.9 นะคะ พี่ๆออปชั่นยังถึงขนาดนี้ ในส่วนของ power outlet USB เนี่ยมีมาให้ด้านล่างเนี่ยครบชุดเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ที่ต่อตูดนะคะ power outlet ที่ติดต่อต่อกล้องบันทึกหน้าจอให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับแบบอนาล็อกนะคะ สวยงามค่ะพี่ๆเกียร์ออโต้เสถียรภาพการทรงตัวมีมาให้ ระบบเบรก ABD EBS มีมาให้ครบปรับไฟหน้าได้นะคะ ช่องเก็บของเก็บสัมภาระนะคะ นี่ มีมาให้ครบเลย เรามาเช็คไฟเก๋งกันนะคะ ไฟเก๋งติดทุกดวงค่ะพี่ๆรถปี 22อ่ะไม่ถือว่าเก่าเลยนะพี่ๆนะ และได้ราคาดีด้วยนะคะ และได้เป็นกระบะ4ประตูยกสูงรุ่นที่พี่ๆหลายๆ คนที่เขาต้องการจะใช้งานกันเนี่ย 729,000 ให้พี่ทักมาหาหนูนะคะ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงแพงๆนะคะ ไม่ต้องไปเอาเงินออกรถหลักแสนนะคะ นี่ มาซื้อคันนี้ไปใช้งาน ไม่ต้องใช้เงินออกรถและได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงใหม่แค่ 48,000 กิโลแบบนี้ พี่ท่านใดสนใจ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวหนูขึ้นให้เรียบร้อยแล้วตรงหน้าจอ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 12,000 ถึง 13,000 บาท พี่มีรายได้ 22,000 บาทขึ้นไป หรือว่า 20,000 up นะคะ อายุงานเกินปีไม่ติดปอดแบล็คลิสต์บูโร พี่ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วม ใครสนใจติดต่อมาตามช่องทางด้านล่าง เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อจ้า มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะพี่ๆก็จะได้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่อง DDI Blue Power ค่ะ ดีเซล 1,900 ลิตรนะ ข้อต่อกรองอากาศมา QC ทุกจุดเดิมตัวคานด้านหน้านะคะ พอน็อตกิ๊บกิ๊บเดิมๆเลยนะ ไฟหน้าคาน รูกลมสวยๆ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีร่องรอยสนิม สวยมากพี่ไฟเดิมนะคะ คานด้านหน้านี่ marking เดิมทุกอย่างหมดเลยนะคะหม้อน้ำไม่มีร่องรอยค่ะโดนงัดโดนแงะรอยต่อกรองอากาศเดิมนะคะ ของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างเราเช็คเราตรวจสอบให้คันนี้ต้องเช็คว่าหมด warranty ศูนย์หรือยังเพราะเลขไมล์น้อยและรถปีใหม่นะคะ ถ้าเหลือ warranty ศูนย์พี่สามารถ maintenance ศูนย์ต่อได้เลยนะ อยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ทักหาหนูได้นะคะ เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตเนี่ยมาเดิมหมดเลยไฟหน้าเดิมนะคะ เพจเลขเครื่องเลขถังตรง เช็คตรวจสอบได้ ขอสำเนาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเพื่อเดือน 10 ปี 68 นี่เองวันที่ 22 นะคะ เปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้แล้วด้วย เปลี่ยนยางให้ด้วย 4 เส้นคันนี้ ใครอยากได้ยางใหม่ 4 เส้นพี่ทักหาหนู เดี๋ยวหนูจัดการให้เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตเดิมค่ะพี่ๆ แท่นเครื่องแห้งสนิทนะ ไม่มียกเครื่อง overhaul นะคะ รถใหม่กริบนะ สายพานหน้าเครื่องใช้งานปกติเลยนะคะ กรองอากาศพัดลมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดค่ะ การันตีให้เลยว่าได้รถสวยสภาพนางฟ้าไปใช้งานแน่นอน ปั๊ม ABS สภาพเดิมโรงงาน แท่นเครื่องเสื้อแท่นเครื่องพี่ดูเลย ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ สีเดิมทั้งหมดนะ สภาพนางฟ้าขนาดนี้นะคะ ไม่ทักอยู่ไม่ไหวแล้วพี่ๆทักมานะ หนูยินดีให้บริการมากๆ ถ้าสนใจอยากได้รถจริงนะคะ หนูทำให้ได้ พี่ติดต่อหนูมาได้เลย แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100%นะ นี่ฝากระโปรงสภาพสวยกรล็อกนะ รูกลมเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ สวยมากพี่ๆนะคะนี่หัวน็อตเดิมทุกจุดเลย ไม่มีร่องรอยจริงค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ เจ้า Isuzu D-Max 1.9 คันนี้นะคะ พี่ทักเข้ามาหาหนูได้เลยนะฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถและที่สำคัญได้รถสวย เลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโลไปใช้งานนะคะสำหรับวันนี้หนูลาพี่ๆไปก่อน ถ้าสนใจคันนี้มีแค่คันเดียวกับชุดแต่ง X Series พี่รีบทักมาช่องทางด้านล่างติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้น้องอันอันลาไปแล้ว มีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ